สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงโม Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกคนนะคะ คลิปนี้อาจารย์จะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่รักปัญญาทาโร่นะคะ ของท่านอาจารย์ถาวรบุญยวันกันค่ะ กับชีวิตนะคะในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ว่าชีวิตเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง และมีอะไรที่เราต้องระวังบ้างนะคะ อย่าลืมนะอาจารย์ขอให้ฟังกันเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตกันนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านไพ่แบบมุมกว้าง ไม่ได้เจาะจงเป็นเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงนะคะ เพราะเราไม่ได้ดูกันแบบส่วนตัว ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยดีกว่านะคะ ในด้านของการงานกันก่อนเลยนะคะสำหรับพนักงานบริษัททั่วไปหรือผู้ที่มีรายได้ประจำนะ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยต้องเจอกับปัญหาในการทำงานมากมายค่ะ กว่าจะผ่านมาได้เนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเลยทีเดียว แต่พอเดือนนี้นะคะ ก็ยังรู้สึกกังวลกับการทำงาน รู้สึกว่าไม่มีความสบายใจกับการทำงานสักเท่าไหร่ เพราะปัญหาในการทำงานเนี่ยที่มันมีเข้ามานะคะ แล้วคุณไม่สามารถจะมองหาใครที่จะช่วยเหลือ หรือว่าพูดคุยปรึกษากับใครได้เลยค่ะ สถานการณ์เนี่ยทำงานก็มีโอกาสเกิดปัญหาได้ตลอด ถ้าไม่คอยระมัดระวังนะคะ ดูแลรับผิดชอบให้ดี ดังนั้นการทำงานในช่วงนี้เนี่ยการรู้จักปรับตัวนะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อคนรอบตัวต่อผู้ใหญ่นะคะ และหากต้องเจอกับปัญหาการพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ เจ้านายอยู่เสมอๆนะคะ เพื่อพูดคุยค่ะ ปรึกษาขอคำชี้แนะนะคะ หรือว่าสอบถามในเรื่องของเนื้องาน เพื่อเป็นแนวทางนำมาปรับใช้ในการทำงานของเรา ก็จะทำให้การทำงานในช่วงนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดี คุณก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายการทำงานได้นะจ๊ะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยสถานการณ์การทำธุรกิจช่วงนี้อาจารย์มองว่าดูนิ่งๆเงียบๆ ยอดขายไม่ได้มาก ยังไม่ถึงเป้าที่ต้องการ กำไรก็พอมีอยู่บ้างนะ แต่ก็เหลือน้อย เพราะดูเหมือนจะมีค่าใช้จ่ายที่มันต้องจ่ายมากมาย ทำให้รู้สึกว่าช่วงนี้ทำได้แค่ต้องปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยมันอยู่รอด ดังนั้นการทำธุรกิจด้วยความจริงใจนะคะ มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ลูกค้า มีความชัดเจนในการทำธุรกิจ มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็จะสามารถประคองธุรกิจให้อยู่รอดต่อไปได้ในเดือนนี้นะ และการไม่ยึดติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆในการทำการตลาด ไม่จมอยู่กับปัญหา เปิดใจแล้วรับสิ่งใหม่ๆ เพื่อนำมาพัฒนาทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ก็จะทำให้มีลูกค้าหรือว่ายอดขายเข้ามามากขึ้นได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ต่อมาในด้านของการเงินกันบ้างเนาะ สถานการณ์การเงินเนี่ยเป็นช่วงที่ยังต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ด้วยการจัดสรรปันส่วนให้ดีอย่างชัดเจนนะคะ ในด้านของการเงิน จะลงทุนทำอะไรช่วงนี้เนี่ยก็ต้องควบคุมงบประมาณต้นทุนและผลกำไรเนี่ยให้สมดุลนะจ๊ะ ไม่ควรลงทุนกับอะไรที่มันมีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้เลย ก็จะไม่ทำให้มีปัญหาการเงินเข้ามานะ และสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนเนี่ยให้ระวังว่าช่วงนี้มีโอกาสโดนหลอกโดนโกงโดนยั่วยุหลอกล่อนะคะ ซึ่งถ้าคุณขาดสติที่จะควบคุมกิเลสความอยากความโลภนะคะ ไม่ได้เนี่ยแล้วปล่อยให้ตัวเองนะทำตามใจอารมณ์จ่ายไปตามอารมณ์นะคะ ก็จะส่งผลทำให้การเงินเกิดปัญหาตามมาได้ในภายหลังนะ ในด้านโชคลาภของการเสี่ยงดวงช่วงนี้เนี่ยก็ดูจะมีโอกาสให้ชาวราศีกุมได้ลุ้นอยู่นะ จากเลขที่ตัวเองชอบหรือจากคนใกล้ชิดที่ตัวเองรักก็ลองไปดูเอานะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมไปทำบุญนะ เพื่อเป็นการเสริมบุญเสริมวาสนาให้กับตัวเองด้วยนะจ๊ะต่อมานะคะเรามาดูในด้านของความรักกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนโสดกันก่อนเลยนะจ๊ะ ในเดือนนี้ความรักเป็นอะไรที่ดูเรื่อยๆ ยังไม่ได้สนใจหรือว่าจริงจังกับความรักของตัวเองเท่าไหร่ ดูยังอยากมีชีวิตที่อิสระกับเป้าหมายที่ตัวเองมองไว้ อารมณ์แบบว่ายังอยากอยู่ที่ที่ตัวเองรู้สึกปลอดภัย อยากอยู่คนเดียวในจุดที่ตัวเองรู้สึกสบายใจอะไรทำนองนี้เนาะ ทำให้ชาวราศีกุมไม่ได้สนใจที่จะมองคนรอบตัวหรือหากแอบชอบใครอยู่นะคะ ก็เลือกที่จะเก็บเงียบแล้วแอบมองแอบส่องเขาอยู่เฉยๆเนาะ ในเดือนนี้เนี่ยความรักต้องกล้าที่จะออกมาจากความกลัว ความกังวล ความหวาดระแวงนะ แล้วเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองมีความรักค่ะ ลองมองลองสังเกตคนใกล้ตัวบ้างอะไรบ้างก็จะดีนะ บางทีเนี่ยเนื้อคู่ของคุณหรือคนที่คุณรู้สึกดีเนี่ยอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณก็ได้นะ และเปิดใจลองคบลองพูดคุยศึกษากันดู ถ้ามันดีก็ไปต่อแต่ถ้ามันไม่ดีหรือว่าเข้ากันไม่ได้ก็แค่หยุดค่ะ ถึงจะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีแฟนได้ในช่วงนี้นะจ๊ะ ถ้าอยากมีแฟนก็ลองไปทำดูนะ ต่อมาเรามาดูความรักของคนมีคู่หรือว่ามีคนที่กำลังคบหาดูใจอยู่กันบ้างเนาะ สถานการณ์ความรักช่วงนี้เนี่ยถ้าใช้ความคิดมากกว่าใช้หัวใจในการจัดการความรักของตัวเองเนี่ยจะทำให้ความรักเกิดปัญหาให้ขัดแย้งหรือว่าผิดใจกันได้ ดังนั้นนะคะ อาจารย์แนะนำว่าการปล่อยวางอารมณ์ของตัวเองจากความคิดมากนะคะ อย่ากังวลแล้วก็พยายามอย่ามีตัวเอง หมายถึงการลดอัตราตัวเองลง มองความอยากความต้องการของตัวเองให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะทำได้ พยายามใช้หัวใจของตัวเองเนี่ยดูความรู้สึกของคนรักให้มากๆค่ะ ด้วยความรักเราก็พยายามทำความเข้าใจกับเขาที่จะปรับตัวเข้าหาคนรักเพื่อให้ความสัมพันธ์แล้วก็ความรักในช่วงนี้มันดำเนินไปได้ด้วยดีอย่างราบรื่นนะคะ ในด้านของสุขภาพกันบ้างค่ะ ก็เป็นเดือนที่อยากให้ระวังในเรื่องของภูมิแพ้ แล้วก็ในเรื่องการติดเชื้อด้วยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้จะซื้ออะไรมาใช้หรือจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ยก็ดูให้ดีๆว่ามีส่วนผสมอะไรที่มันมีเอฟเฟกต์ต่อเราหรือเปล่าที่เราจะแพ้หรือเปล่ารวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันเนี่ยก็ไม่ควรประมาทนะจ๊ะ ควรมีสติทุกๆขณะที่ทำอะไรอยู่เสมอๆนะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดค่ะ เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ